ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมจะพาพี่น้องมาติดตามครับผม รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากครับผมที่หวยเนาะครับเนาะ ครับ รัฐบาลไทยครับ ออกไปแล้วครับผม เมื่อตอนเย็น ครับ สำหรับครับผม งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับพี่น้องครับ เลขบนออก 209 ครับผม 209 ล่าง 51 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมครับ ท่านที่โชคที่หมานเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับผมครับ สายวิ่งรูดครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ ครับ ฟัน 9 ตัวเดียว ครับ สำหรับครับผมจับคู่ครับ ตัวเด่น 97 บ่เข้าครับพี่น้องครับ สำหรับตัวกันสามคู่นี้ครับผม เลขหลักๆ ของบ่าวแหลมจะมีเพียงสี่คู่ครับพี่น้องครับ กะเข้าไปที่ 90 เนาะครับเนาะ ตัวกลับครับผม เลขออก 09 ครับผม ก็วิเคราะห์ตัวเลขแนวทางเลขสามตัวนี่กะครับผม มีเลข 209 นำพี่น้อง เอ้ย 208 ครับผม ครับ ซึ่งกะบ่ได้นำมาเทียบเคียง กะมี 903 เนาะครับเนาะ ครับ คือเวลาบ่าวแหลมนี่จะเป็นคนที่มักเลขสามตัวครับผม ครับ แต่จะบ่ได้นำมาลงให้พี่น้องครับผมหมดทุกตัวเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าการวิเคราะห์ตัวเลขครับ บ่าวแหลมจะฟันจะเน้นให้ครับผม แต่งวดนี้ครับผมฟันลงกลุ่มหลุดครับพี่น้อง เพราะว่าครับบ่าวแหลมเลือกสองคู่ครับ 97 กับ 67 แค่นั้นครับผม แต่ชุดเต็มกะลงให้ตามปกติเนาะครับเนาะ แต่ว่าชุดที่เน้นๆ ให้เป็นชุดฟันธงครับ ที่บ่าวแหลมครับผมครับ ก็มานั่งคำนวณเนาะครับเนาะ ใส่กันกับ 41 40 ครับผม ครับ ก็มีหลายตัวครับผม ครับ 51 ก็มีเด้อพี่น้องครับ พี่น้อง FC ลองย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ คลิปที่บ่าวแหลมครับผมอัดครับผม ครับ งวดวันที่ 2 มกราครับ พี่น้องจะเห็นเลยว่าครับ ช่วงท้ายๆ คลิปบ่าวแหลมจะเว้าเรื่องของความฝันเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมฝันว่าพี่เขยนี่เพิ่นมีลูกครับผม ซึ่งพี่เขยนี่เป็นผู้ชายเด้อพี่น้องครับ ท้องบักใหญ่ครับผม ครับ เพิ่นก็ได้คลอดลูก ก็คือบ่าวแหลมกับแม่นี่ได้ยืนครับผม คอยอยู่ข้างๆ ครับผม บอกว่า อ้าว เบ่ง หาเทื่อมันออก มันจะบ่ต้องได้ไปโรงพยาบาลครับ พี่เขยก็เบ่งออกมา ซึ่งคลอดออกมาแล้วนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็บ่รู้ครับพี่น้อง แต่ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ บ่าวแหลมก็เลยตีไปว่าครับ ผู้ชายนี่ก็ครับ นาม 4 นาม 5 เนาะครับเนาะ ครับ ก็ ไผมักไผชอบครับผม ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ 41 51 เนาะครับเนาะ ครับ ก็เพิ่ม 40 อีกคู่หนึ่งครับผม อันมันม่นมีกิ่งพี่น้องครับ ก็ตีไปตามครับผม ครับ เท่าที่เฮารู้ครับผม ครับ ตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ถึงจะบ่ได้เข้าแบบตัวฟันครับ แต่ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้อง งวดนี้ครับผม ขอบบุญขอบคุณครับผม สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมกันเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้ครับผม 16 มกราคมที่จะถึงเนาะครับเนาะ ครับ 2568 บ่อยากให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมครับผม พลาดโอกาสครับผม กับรัฐบาลไทยครับผม ครับ บ่าวแหลมจะปล่อยต่องวดกันเลยเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากที่ครับ เข้า 09 ครับผม หรือว่า 90 นะครับเนาะ ครับ ซึ่งตามสูตรบ่าวแหลมก็เคยเน้นย้ำกับพี่น้อง FC ว่าครับ แต่ละงวดนี่ถ้าพี่น้องติดตามครับผม แนวทางของบ่าวแหลม บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ที่อยู่ในกลุ่มครับผม เลขหุ้นครับ เลขลาวพัฒนาครับ รัฐบาลไทยครับ จะบ่แตกต่างกันครับพี่น้องครับ เลขที่จับจะแม่นครับผม ก็คือ 97 ครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งครับผม 97 98 99 90 ครับ เข้าที่ 90 ครับ เลขนี่จะคู่แรกนี่ถือว่าสำคัญครับพี่น้อง ถ้าคู่แรกเฮาจับถูกหลักมาเนี่ยครับผม ครับ เลขนี่นับไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ หลุดยากครับพี่น้อง ครับ แม่นจั่งใดก็จะหลุดยากหลุดง่ายก็ฝากพี่น้อง FC เอาไว้ครับผม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เพราะตัวเลขที่เห็นเกิดจากการคำนวณ แต่ว่าด้วยสถิติครับผมถือว่าเดินดี อ่ะ งวดนี้ครับผมจะมีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามากันแล้วครับผม บ่ทันกดติดตาม ฝากกดติดตามเอาไว้ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ที่สำคัญครับพี่น้องห้ามลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ ครับ บนสุดครับพี่น้องครับ ทั้งหมดครับผม ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผม ทุกครั้งที่บ่าวแหลมลงคลิปให้พี่น้อง FC ครับผม จะมีการแจ้งเตือนครับผม ดังปิ้ง เสียงเบาๆ เองครับพี่น้อง ครับ พี่น้องจะได้ครับ บ่อยากให้พลาดเนาะครับเนาะ อ่ะ ครับ พี่น้อง FC พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ ปล่อยต่องวดครับผม กับรัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ สำหรับรัฐบาลไทยครับผม ครับ ในงวดที่จะถึงกันเนาะครับเนาะ 16 มกราคม 2568 รัฐบาลไทยบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ ครับ ไปเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่ง 7 ครับผม ครับ สายวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมครับผม วิ่งให้เพียงตัวเดียวครับผม เหมือนเดิม ครับ บ่ควรพลาดครับพี่น้องครับ สำหรับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ พี่น้อง FC ไผมักไผชอบเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมครับผม ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ อย่าลืมกดแชร์ครับผม พ่อๆ แม่ๆ ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ ปีใหม่กันแล้วครับผม กะขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ เจ็บป่วยอยู่กะขอให้ส่วงให้เซานะครับเนาะ ครับ สำหรับท่านที่เดินทางกลับครับผม จากภูมิลำเนานะครับเนาะ ครับ เพื่อไปทำงานก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม อ่ะ ไปต่อกันเลยพี่น้อง ครับ สำหรับตัวฟันครับ บ่าวแหลมครับผม งวดนี้ถือว่าเน้น เน้นมากเนาะครับเนาะ ครับ บ่อยากให้พลาดกันเลยแหละครับ สำหรับครับผม ตัวฟันของบ่าวแหลมครับผม ครับ บ่าวแหลมฟัน 71 ครับพี่น้อง ครับ งวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ ฝากกันนำเด้อพี่น้องครับ สำหรับตัวฟันนี่ครับผม ครับ คำนวณใช้เวลาอยู่เกือบ 4 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ จั่งค่อยกล้าลงคลิปให้พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ เทียบเคียงหลายสูตรมากเลย ครับ ถ้าพี่น้องจะขึ้นจะลงเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าคิดว่าย่านมันขึ้นมันลงกะ 81 ครับพี่น้อง 71 81 ครับผม เป็นตัวที่จะเลือกจะฟันเนาะครับเนาะ ครับ ลงกลุ่มครับผม อันนี้คือบอกพี่น้อง FC เลยแหละครับ สำหรับพี่น้องทางบ้านครับผม ที่บ่สะดวกในการแอดไลน์เข้ามาอยู่ในกลุ่มของบ่าวแหลมครับผม แต่ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดสะดวกกะ ID ไลน์ 081 108 6248 081 108 6248 ครับผม ครับ บ่าวแหลมพารวยยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม อ่ะ ไปต่อกันเลยครับผม ครับ สำหรับตัวกันครับพี่น้องครับ อีก 3 คู่ถือว่าสำคัญเนาะครับเนาะ ครับ อีก 3 คู่นี่ถือว่าสำคัญ 72 73 74 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดมัก 5 อย่าลืมครับผม อีกแค่แต้มเดียวครับผม 75 ครับผม กันเอาไว้ครับ แต่บ่าวแหลมครับผมจะบ่จับให้นะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับครับผมตัวกันตัวรองก็มี 3 คู่ครับ แค่นี้ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ครับ แนวทางถือว่าบ่หลายคู่นะครับเนาะ ตัวที่พี่น้องควรระวังนะครับเนาะ ครับ อีกคู่หนึ่ง 74 เด้อพี่น้องครับผม ครับ 74 นะครับเนาะ ถ้าจะเน้นครับผม ถ้าจะเน้น พี่น้องอย่าลืมว่าครับผม 1 กับ 4 บ่าวแหลมจะเป็นตัวเดียวกันครับผม ครับ 7 มาเป็นหลักแล้วครับผม 71 74 ถือว่าครับ เป็นตัวที่พี่น้อง FC ต้องระวังเลยแหละครับผม ครับ อ่ะ ไปเบิ่งเลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ เลข 3 ตัวนี่ บ่าวแหลมเป็นถือว่าชื่นชอบเนาะครับเนาะ ตัวเลข 3 ตัวฝากพี่น้องพิจารณาให้เบิ่งนำแน่ครับ จะมีหลายหางอยู่ครับผม แต่ก็บ่ถือว่าเยอะจนเกินไปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลข 2 ตัวเอาไปเน้นๆ กันเลยครับพี่น้องครับ สำหรับพ่อแม่เนาะครับเนาะ ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามเบิ่ง มีเพียงสี่คู่เด้อพี่น้องครับผม ครับ ฝากพิจารณาครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับผม 397 371 971 374 471 ให้ระมัดระวังกันครับผม บ่ควรพลาดเด้อพี่น้องครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ ทุกตัวเลยครับผม บ่ว่าจะเป็นตัวเด่นหรือว่าตัวรองนะครับเนาะ ครับ พี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับผม ครับ สำหรับตัวเลขครับผม ที่ควรระวังครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับเนาะ ครับ 471 ครับพี่น้อง ครับ 471 374 371 ครับ ตัวที่บ่เด่นให้พี่น้องก็ระวังกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าบ่าวแหลมก็บ่รู้คือกันครับผมว่าตัวเลขแนวทางครับจะมาตัวใดครับผม ครับ แต่ว่าครับ ถือว่าน้อยหางครับพี่น้องครับ ครับ ขอบคุณขอบคุณครับผมพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เข้ามากันแล้วครับ ติดตามเบิ่งอยู่ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องครับ ปล่อยต่องวดกันเลยครับผม หลังจากที่ครับเลขวิ่งกะเข้าเนาะครับเนาะ ครับ จับคู่กะเข้าครับผม ตัวเลขน้อยหางครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่ป้าน้าทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ เลือกซื้อเลือกหาเนาะครับเนาะ ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ บ่าวแหลมครับผม สนับสนุนครับผม ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ครับผม กะขอให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมครับผม ตัวเลขแนวทางกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกันเอาไว้ครับ รอเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ชุดฟันธง งวดนี้บ่าวแหลมจะฟันธงครับผม ให้พี่น้อง FC ครับผม อีกครับผม ครับ ฟันธงเพียงสองคู่สองหางแค่นั้นครับพี่น้อง สำหรับไผมักไผชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแหลมพารวยกันนำครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม